สวัสดีครับผมนาย Wanasak ChatChom วันนี้จะมาต่อวงจร การทำงานกระบอกสูบทางเดียว จากปั๊มลม ไปยังเกจลดแรงดัน ไปยังวาล์วกระจายลม วาล์วกระจายลมส่งไปยังเกจส่งไปยังวาล์วสองทาง ควบคุมโดยใช้ปุ่มกดวาล์วกระจายลม ไปยังช่อง P เมื่อกดปุ่ม A ส่งไปยังกระบอกสูบ กระบอกสูบเป็นแบบทางเดียวใช้สปริงดึงกลับ กระบอกสูบจะระบายลมด้วยตัวตัวของมันเอง และระบายออกช่อง R นะครับ